สวัสดีวันนี้จะมาสอนเติม วี ไอ พี ผ่านบัตรเงินสด razer Gold ให้กดไปที่เมนูซื้อบัตรเงินสดออนไลน์ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ตามด้วยกดซื้อบัตร razer Gold เลือกราคาที่ต้องการ ตัวอย่างเช่น ห้าสิบ บาท แล้วกดใส่ตะกร้า ตามด้วยกดที่รูปตะกร้า ติ๊กถูกให้หมดแล้วกดสั่งซื้อสินค้า เข้าสู่ระบบตามที่เราสะดวก ตัวอย่างจะเข้าระบบด้วย Google ตามด้วยกดใช่นี่ฉันเอง เลือกวิธีชำระเงินตามที่สะดวก ตัวอย่างจะชำระด้วยพร้อมเพย์ ติ๊กถูกให้หมดแล้วกดเริ่มชำระเงินสแกนเพื่อโอนเงิน หลังจากโอนเงินแล้วรอสักครู่ เรียบร้อยแล้ว เราจะได้รหัสบัตรเงินสดมา เลือกเอารหัสพินมาเติมกดคัดลอก ตามด้วยเลือกราคาให้ตรงกับบัตรที่เราซื้อ กรอกรหัสบัตร สิบสี่ หลักลงไป หลังจากนั้นรอ หนึ่งถึงห้า นาที แล้วกดรีเฟรชได้เลย เรียบร้อยได้รับวันใช้งานแล้ว หากใครรอถึง ห้า นาทีแล้วยังไม่เข้าให้เช็คให้แน่ใจก่อนว่าใส่รหัสบัตรถูกหรือไม่ แล้วกรอกใหม่อีกครั้ง หากกรอกใหม่อีกครั้งยังไม่ได้ ให้ติดต่อไปตามที่ทางเว็บเขียนแนะนำไว้ได้เลย